40 ฝีพายครับสายบี
จ้า
ล่องน้ำแดงคือใครล่ะท็อป
แดงครับพรหลวงพ่อจักรวีดีสปอร์ต
เจอกับใครล่ะ
ชาละวันสิงห์ลีโอ2
กำลังเก็บคะแนนครับ เพราะว่ากำลังจะเป็นงูกินหางอยู่ครับคะแนน
ถูกต้อง
ชนะได้3คะแนนครับแพ้0เสมอ1
หลังจากนั้น ให้ธิดาหงทองนำเรือขึ้นไปพายกับสุวรรณเลขา
และเพชรน้ำค้างพายกับสาวเมืองนนท์
สุวรรณหงษ์ซัดกับชัดชัย
เทพธนากรจะพายกับประกายเพชรอัมพรินครับ
มาแล้ว
เอาละเว้ยในเมื่อตอนนี้เริ่มบ่ายๆเริ่มจะมันเริ่มจะแดดอ่อนๆนอนไม่หลับแล้วเว้ยในเมื่อตอนนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาพรหลวงพ่อจักรหวีทีสปอร์ตสนับสนุนโดยสทวิชาญทิศกระทงจักราชโคราชไล่ปีขึ้นมาเรือมหากอบหรือว่าทีมงานว่าเชาซุงไปบนผายวีร่องน้ำทุกคนว่ายังไงชาละวันนายกบุญมีขยี้ตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันผ่านมาประมาณ100 เมตรแรก100 เมตรแรกดูตามสายตาในขณะนี้เรือที่นำหน้ามานั่นคือชวันสิงห์ลีโอยอดเรือจากจังหวัดพิจิตรยอดนักสู้เมืองพระเจ้าเสือดูสิว่าคู่นี้พรหลวงพ่อจักรหลวงพี่มหากอบใครอยู่ใครไป
เอาละเว้ยพรหลวงพ่อจักรเริ่มไล่ตะคุบไล่แรงแสงกันมาไล่แรงแสงกันมาชาละวันชาละวันชาละวันว่ายังไงชาละวันว่ายังไงยังไม่ยอมยังไม่ยอมไล่ขอไล่เบียดไล่ขอไล่เบียดไล่ขอไล่เบียดว่าแล้วว่าแล้วพรหลวงพ่อจักรหนีเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการยกธงแดงพรหลวงพ่อจักรวีทีสปอร์ต ชนะครับในเที่ยวนี้
โถชาละวันแพ้อีกแล้ว
ช่วง สายๆช่วงบ่ายๆมันไม่เหมือนช่วงเช้านะครับพี่น้อง บ่ายโมงครึ่งแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนช่วงเช้านะ สังเกตดูได้เมื่อเช้านี้น้ำอย่างไรและตอนนี้น้ำเป็นเช่นไร
บ่ายแล้วน้ำทะเลมันเริ่มหนุนแล้ว
เริ่ม